ทันโลก Sci & Tech ในสัปดาห์เลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครับกับประวัติศาสตร์การเมืองที่คู่ขนานไปกับการพัฒนาด้านอวกาศ เมื่อผู้นำประเทศมีบทบาทสำคัญช่วยผลักดันโครงการต่างๆ และมักจะอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นจุดเปลี่ยนของการสำรวจอวกาศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับเป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่าโดนัลด์ทรัมป์จะกลับเข้าสู่ทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่ง หลังเว้นวรรคให้กับโจไบเดนไป 4 ปีครับในสมัยแรกของทรัมป์เป็นช่วงเวลาที่เปิดตัวโครงการสำรวจดวงจันทร์ครั้งใหญ่อย่างอาร์เทมิสด้วยนะครับและถ้าย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของการพัฒนาด้านอวกาศสหรัฐ ก็จะเห็นว่าผู้ที่เข้ามาเป็นประธานาธิบดีนั้น มีส่วนเกี่ยวข้องกับการพัฒนาด้านอวกาศไม่น้อยเลยครับ ถ้านึกถึงประธานาธิบดีสหรัฐกับงานอวกาศเติ้ลจะนึกถึงใครเป็นคนแรกๆครับ
คนแรกที่น่าจะชื่อมาเลยหน้าลอยมาเลยเนี่ยก็คือจอห์น เอฟ เคนเนดีนะ ครับ
We choose to go to the moon. We choose to go to the moon. We choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard.
ก็เป็นบทพูดที่จอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยพูดในงานของมหาวิทยาลัยไรซ์นะครับในช่วงต้นทศวรรษที่ 60 นะครับเป็นช่วงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีความคืบหน้าด้านเทคโนโลยีเนาะหลังจากที่ชนะสงครามโลกครั้งที่2นะครับทางจอห์น เอฟ เคนเนดีก็เลยประกาศว่าจะวางเป้าหมายนะฮะการพัฒนาให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยกลายมาเป็นประเทศที่มีอิทธิพลด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีไม่ใช่แค่ในประเทศตัวเองแต่ว่ากับโลกใบนี้เลย
ถ้าไล่มาช่วงแรกๆเนี่ยเป็น JFK เลยไหมหรือว่าก่อนหน้านี้มีใครอีกที่มีส่วนในการขับเคลื่อนเรื่องนี้บ้าง
อวกาศกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะมันมาเริ่มขึ้นช่วงหลังประมาณสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนนั้นประธานาธิบดีคนแรกของอเมริกาเนี่ยที่เหมือนจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับอวกาศเนี่ยก็คือประธานาธิบดีเฮนรี่ทรูแมนนะฮะสหรัฐอเมริกาก็มีการดำเนินนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการทหารนะครับมีการนำเอาเทคโนโลยีจรวด V2 นะฮะที่ยึดมาได้จากฝั่งของนาซีเยอรมันเนี่ยมาทดสอบยิง แล้วสถานที่แรกที่มีการทดสอบยิงจรวดเนี่ยก็คือแหลมคานาเวอรัลที่เรารู้จักกันทุกวันนี้ที่ NASA ใช้เป็นฐานในการปล่อยจรวดนะครับแต่ว่าการก่อตั้ง
อ๋อ
NASA จริงๆเนี่ยนะฮะมาเกิดขึ้นในยุคของประธานาธิบดีไอเซนฮาวหลังจากยุคของทรูแมนนะครับไอเซนฮาวเนี่ยมีนโยบายที่ต้องการที่จะแยกการสำรวจอวกาศจากฝั่งพลเรือนเนี่ยออกมาจากทางการทหารนะครับก็เลยทำให้มีการตั้ง Act หรือว่าตั้งกฎหมายเนี่ยที่นำไปสู่การก่อตั้ง NASA ในที่สุด ประธานาธิบดีหลายคนหลังจากนั้นเนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากในการที่ทำให้สหรัฐอเมริกาไปดวงจันทร์ได้สำเร็จนะครับคนที่ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีต่อจากจอห์น
ครับ
เอฟ เคนเนดีเลยเนี่ยก็คือลินดอน บี จอห์นสันเขามีการ ตั้งนโยบายว่าทำยังไงก็ได้ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยไปดวงจันทร์ได้จริงๆ เป็นบุคคลที่มีความสำคัญและก็ผลักดันนโยบายที่เกี่ยวข้องกับอพอลโลมากๆนะครับเรามีชื่อของลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยเป็นชื่อของศูนย์อวกาศจอห์นสัน อยู่ที่เท็ก
อ๋อ Johnson Space Center
ซัส ถูกต้องครับ นี่คือที่มาของชื่อ Johnson Space Center ในขณะที่ประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีเนี่ยชื่อของเขาเนี่ยก็ยังได้ไปปรากฏนะฮะเป็นชื่อของ 2 สถานที่ด้วยกัน 1 ก็คือแหลมเคนเนดีนะฮะเป็นการเปลี่ยนชื่อแหลมคานาเวอรัลเดิมนะฮะมาเป็นแหลมเคนเนดีเพื่อให้เกียรติกับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีนะครับและอย่างที่ 2 ก็คือชื่อของเขาเนี่ยได้รับการเอามาตั้งเป็นศูนย์อวกาศเคนเนดีหรือว่า Kennedy Space Center หลังจากลินดอนบีจอห์นสันเนี่ยก็คือริชาร์ดนิกสันนะครับโครงการอพอลโลเนี่ยมาสำเร็จได้ในยุคของริชาร์ดนิกสันนะครับเราได้เห็นประธานาธิบดีนิกสันเนี่ยโทรศัพท์ไปหาบัสแล้วก็นีลอาร์มสตรองบนดวงจันทร์นะครับแล้วก็เป็นบทสนทนาแรกเนาะจากห้องรูปไข่ในทำเนียบขาวไปบนดวงจันทร์นะครับ
ครับ
I am sure that they too join with America.
ภาพที่เกิดขึ้นในวงการอวกาศเนี่ยมันสะท้อนนโยบายของประธานาธิบดีมาโดยตลอดนะครับมาจนถึงยุคที่อเมริกาเนี่ยเตรียมพร้อมสู่การเป็นประเทศมหาอำนาจด้านอวกาศ และประเทศที่มีเศรษฐกิจอวกาศเต็มรูปแบบนะก็คือในยุคของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชนะฮะมีการตั้งโครงการที่เรียกว่า Constellation Program ขึ้นมานะครับตั้งเป้าที่จะเดินทางกลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้การกลับไปดวงจันทร์เนี่ยเป็นรากไปสู่การเดินทางไปดาวอังคาร แต่ว่าประธานาธิบดีคนหนึ่งที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็ไปยกเลิกโครงการ Constellation เนี่ยก็คือประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับก็มีนโยบายครับว่าจะส่งเสริมการค้าในสหรัฐมากขึ้น ต้องการที่จะสนับสนุนให้เอกชนในสหรัฐเนี่ยมีศักยภาพในการทำยานอวกาศด้วยตัวเองนะแล้วก็สามารถที่จะช่วย NASA เหมือนกับ NASA เป็นแค่คนจ่ายเงินให้เฉยๆให้เอกชนเป็นคนทำเอง และโครงการนี้นี่แหละที่ทำให้เกิดบริษัทสำรวจอวกาศที่น่าจะล้ำที่สุดในโลกนี้และอย่าง SpaceX ขึ้นมา หลังจากนั้นนโยบายของฝั่งโอบามาเนี่ยก็ได้วางรากมาสู่โครงการ Artemis ที่เรารู้จักกัน แล้วก็ในยุคของทรัมป์เนี่ยเราก็ได้เห็นทรัมป์เนี่ยสนับสนุนตัวโครงการ Artemis มากๆนะครับรวมถึงตัว Commercial หรือว่าการทำอวกาศเพื่อการค้านะครับต้องบอกว่าผู้นำสหรัฐเนี่ยเขาให้ความสำคัญด้านอวกาศอยู่แล้ว เพราะว่าอวกาศเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาของประเทศเนาะเวลาที่คนพูดถึงอวกาศเนี่ยชาติมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยเรารู้สึกว่ายังไงคนก็นึกถึงสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับแรกก่อน และที่สำคัญก็คือช่วงหลังเนี่ยยิ่งมีกรณีของความขัดแย้ง มีกรณีด้านการเมืองนะฮะ geopolitics ต่างๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้สหรัฐเนี่ยยิ่งต้องใช้อวกาศเนี่ยเป็นภาพในการโฆษณาตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีมากๆ
4 ปีต่อจากนี้ครับโครงการอวกาศที่จะเกิดขึ้นในสมัยที่ 2 ของทรัมป์ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะการส่งมนุษย์กลับไปดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งและก็ต้องติดตามว่านโยบายด้านอวกาศของทรัมป์จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกนอกจากการตั้งกองทัพอวกาศครับ คุณผู้ชมติดตามข่าวสารด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางออนไลน์กันได้นะครับ ที่แฟนเพจ Facebook Thai PBS Science Tech ครับ รวมถึงพอดแคสต์ Science Tech ฟังกันได้ผ่านทางเว็บไซต์หรือช่องทางต่างๆ ที่คุณกำลังรับฟังอยู่นะครับ และกลับมาติดตามทันโลก Sci Tech กันได้ที่นี่ทุกๆ สัปดาห์ครับ